การเตรียมพร้อมสำหรับการจัดงานมอเตอร์โชว์หาดใหญ่ครั้งที่ 11 ประจำปี 2565 นะคะ งานนี้ค่ะก็หน่วยงานที่จัดก็มั่นใจนะคะว่าจะสามารถกระตุ้นยอดขายได้มากขึ้นประมาณ 10% ขณะที่ผลกระทบเรื่องของราคาน้ำมันนะคะก็คาดว่าจะไม่มีผลกระทบต่อการซื้อขายรถในงานค่ะ วันนี้สมาคมการค้าธุรกิจยานยนต์จังหวัดสงขลานะคะได้มีการแถลงข่าวค่ะเตรียมจัดงานมอเตอร์โชว์หาดใหญ่นะคะ 2022 ค่ะโดยจัดติดต่อกันมาเป็นครั้งที่ 11 แล้วนะคะปีนี้จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ใช้ชีวิตให้มีความสุขพร้อมกับการนำโปรโมชั่นข้อเสนอสุดพิเศษเช่นเดียวกับงานมอเตอร์โชว์ที่จัดกรุงเทพโดยการยกขบวนแบรนด์รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์และก็นวัตกรรมยานยนต์มาไว้ในงานนี้นะคะสำหรับงานมอเตอร์โชว์หาดใหญ่ปีนี้จะจัดขึ้นตั้งแต่ 1-6 เมษายนนี้ค่ะ โดยมีเป้าประสงค์นะคะก็เพื่อที่จะส่งเสริมและก็สนับสนุนให้ผู้ประกอบการธุรกิจรถยนต์ในพื้นที่จังหวัดสงขลาได้มีโอกาสกระตุ้นยอดขายและก็นำเสนอกิจกรรมที่เป็นประโยชน์โปรโมชั่นต่างๆทางด้านราคาการส่งเสริมการขายและก็กิจกรรมเพื่อสังคมนะคะและก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลอีกด้วย ขณะที่ทางด้านนายภานุปกรณ์อภินันทนภัทรอุปนายกสมาคมการค้าธุรกิจยานยนต์จังหวัดสงขลาระบุว่า งานมอเตอร์โชว์หาดใหญ่ปีนี้นะคะเป็นความร่วมมือกันของบรรดาตัวแทนจำหน่ายรถยนต์รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ค่ะโดยปีนี้จะจัดติดต่อกันรวม 6 วันเพิ่มเติมจากทุกปีที่ผ่านมาที่จัดกันเพียงแค่ 4 วันเท่านั้นนะคะเพื่อให้ทุกค่ายรถได้มีมอบข้อเสนอสุดพิเศษให้กับลูกค้าในการนี้คณะผู้จัดงานนะคะบอกว่าพยายามที่จะสร้างเอกลักษณ์และก็ความยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นภายในงานเพื่อเชิญชวนให้ผู้สนใจมาร่วมงานและก็รับข้อเสนอดีๆพร้อมกับของแถมอีกมากมายจากค่ายรถต่างๆขณะที่อุปนายกสมาคมการค้าธุรกิจยานยนต์จังหวัดสงขลายังเปิดเผยอีกนะคะว่าปีที่แล้วเนี่ยในการจัดงานสามารถขายรถยนต์ได้มากถึง 771 คันมอเตอร์ไซค์ 181 คันค่ะและก็มั่นใจนะคะว่าการจัดงานในปีนี้จะกระตุ้นยอดขายโตกว่าปีที่ผ่านมาประมาณ 10% ขณะที่เรื่องของปัจจัยราคาน้ำมันนะคะยืนยันว่าไม่มีผลกระทบต่อยอดขายเพราะว่าเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในระยะสั้นๆเท่านั้นค่ะอีกทั้งจากปัจจัยราคายางและก็ราคาปาล์มที่สูงขึ้นก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งกำลังซื้อของลูกค้านะคะที่กระตุ้นยอดซื้อได้เป็นอย่างดี นอกจากข้อเสนอที่น่าสนใจจากค่ายรถต่างๆแล้วนะคะภายในงานปีนี้เนี่ยก็ยังจะมีกิจกรรมอื่นๆที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมเพื่อสร้างความคึกคักก็อย่างเช่นการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งอายุ 13-18 ปีการประกวดมอเตอร์โชว์คิสอายุไม่เกิน 13 ปีการประกวดมอเตอร์โชว์แดนซ์ทีม 2022 อายุไม่เกิน 13 ปี แล้วก็กิจกรรมการโชว์รถแต่งสวยอื่นๆอีกมากมายนะคะ ก็ไปกันได้ค่ะ ปีนี้งานจะจัดย้ำอีกครั้งว่า 1-6 เมษายนนะคะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่จะจัดทั้งบริเวณงานหาดใหญ่ฮอลล์ชั้น 5 แล้วก็ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ก็ไปกันได้ 1-6 เมษายนนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านอุปนายกสมาคม การค้าธุรกิจยานยนต์จังหวัดสงขลาค่ะ
คาดว่าจะโตขึ้นประมาณอย่างน้อย 10% นะครับทั้งรถยนต์ทั้งรถจักรยานยนต์ สำหรับปีนี้ครับ ถ้ารถยนต์ก็ประมาณเกือบ800 คันนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็ประมาณสัก 350 ถึง 400 คัน ก็ปีนี้ก็มีบิ๊กไบค์เข้ามาจัดแสดงเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเขาเรียกไลฟ์สไตล์ก็คนก็เปลี่ยนไป ชอบมาแนวมอเตอร์ไซค์บ้างหรือแคมปิ้งบ้างขึ้นครับผมปีนี้เราก็มีสินเชื่อของทั้งหลายสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีกสิกรธนชาติเกียรตินาคินทิสโก้ ไทยพาณิชย์ธนอะไรเงี้ยก็ให้มาเข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนทำให้เกิด การผู้บริโภคจะได้ออกรถง่ายขึ้นครับหาดใหญ่มอเตอร์โชว์ครั้งนี้ที่เราจัดที่เซ็นทรัลหาดใหญ่นะครับ ก็จะมีรถไฟฟ้าเช่นนิสสันลีฟ นะครับนอกนั้นก็จะมีถ้าเป็นรถ กึ่งไฟฟ้าก็จะเป็นรถ ปลั๊กอินไฮบริดซึ่ง ก็จะมีฮาวาว มีมิตซูบิชิเอาท์แลนเดอร์มีวอลโว่ แล้วก็มีเบนซ์ที่มีนวัตกรรมนี้เอามาโชว์ด้วยครับ